สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ณ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านพักที่ชะอำแล้วนะ นี่เดี๋ยวพาไปดูเพื่อนๆนอนห้องไหนกัน
โคบานนอนห้องไหน
นอนนี่ครับ
เฮ้ย
ไม่ใช่
นี่
โคบานไม่นอนนี่นอนห้องไหน
ลูกนี้หนู
เอา นี่อ่ะ สวัสดีครับ
นี่
เฮียแม่งอัดวิดีโอไอ้สัส
พี่บีไปเข้าห้องกัน
นอนห้องไหนบิ๊กนอนห้องไหน
เฮ้ย
บิ๊กนอนห้องนี้ดูห้องนี้
น้องนี่อ่ะ
ห้องนี้ใครนอนโก้ก็นอนเลยโห
นอน นอนห้องหัวใจน้องได้ไหมล่ะ
ไป
เฮ้ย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 
มันแกล้งคนแกล้ง สัตว์อีเหี้ย ดูห้องนี้ดูห้องนี้มาดูห้องนี้กัน โอ้กับแฟนโอ้กับแฟนทำอะไรกัน มาดูข้างล่างมาดูเลยพาดูข้างล่างมาดูข้างล่าง
ไอพี่ไปไหนฮะ
ดูข้างล่างนะนี่บ้านพักที่ชะอำบ้านพักที่ชะอำมี3ห้องนอน
จันโป้งอะสอง
นี่ใครนี่ใคร บิ๊กด้วย
บิ๊กบิ๊ก
บิ๊กโน้ตด้วยโน้ตด้วยโน้ตดิ
กูต้องเข้า
บ๊ายบายเอิร์ธเอิร์ธ Socialcam
โอ้ย โอ้ยตายแล้ว
ทัดทัดดูทัดดิ ดูมันดูอะไรกันมันดูมวยมันดูมวยกัน
ใครดูไม่มีใครดูอ่ะ
ไม่ดูแล้วเปิดทำไม
เป็นไง รอยสวยสุด เพราะว่าไม่มี
ไม่ดูแล้วเปิดทำไมปิดยังไงวะ
เปลืองไฟ
ปิดไม่เป็นด้วย
เออใช่ เฮ้ยปิดทีวีไม่เป็น
ดูพวกมันดูพวกมันดูพวกมันกันเร็ว
เดี๋ยวนี้เหรอ
มีผู้หญิง3คน เดี๋ยวพาไปข้างบน
เฮ้ย
นี่ห้องนอนของเรา ได้